วันนี้เราอยู่กับใช่ครับ Macbook ถอดจอได้มันใช้ยังไงและราคาเท่าไหร่ทีมงานไปหามาให้แล้ว ย้อนกลับไปช่วง สองสาม วันมานี้นะครับ มีกระแสที่ร้อนแรงมากๆก็คือการซื้อ Macbook ที่ไม่มีหน้าจอนะครับ มาใช้งานแทน Macbook พี ซี ต่างๆนะครับ ซึ่งกระแสเนี้ยมันเริ่มในจีนในเว็บเถาเป่านะครับ ซึ่งมีหลากหลายรุ่นมากนะครับ ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นบาท เป็นกระแสที่เรียกได้ว่าร้อนแรงมากๆนะครับ ซึ่งในไทยอาจจะหาซื้อยากนะครับ แต่วันนี้เรามีมาให้แล้วครับ ตัวนี้ครับ Macbook Pro สิบห้า รุ่นปี สองพันสิบหก Core i7 RAM สิบหก เอส เอส ดี ตัวนี้ทีมงานได้มาเป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็การ์ดจอ Radeon Pro โดยทีมงานไปซื้อมาจากเว็บ Unlimit Mac นะครับ ใครไม่รู้จัก Unlimit Mac เดี๋ยวทีมงานลงลิงก์ไว้สักที่หนึ่งนะครับ เอาง่ายนะครับ Unlimit Mac จะเป็นร้านที่ไว้สำหรับซ่อม Macbook ต่างๆ อัปเกรดต่างๆ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นร้านที่ครบเครื่องมากๆสำหรับใครที่อยากปรับแต่งหรือซ่อม Macbook iPhone อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับ Apple ร้านนี้มีหมดนะครับ แม้กระทั่ง แรม on board เหรออยากเพิ่มแรมเขาก็มีเปลี่ยนให้นะครับ ทีมงานก็เลยไปสอยมาตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นอย่างที่บอกก็คือเป็นตัวแรม สิบหก Core i7 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มันไม่มีจอครับ ไม่มีจอ เนี่ยเขาถอดออกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือสองนะครับ ดูให้ดูข้างหลัง ก็คือจะเห็นร่องรอยนะครับ เป็นเครื่องมือสอง อืมโดยตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับ แค่มันไม่มีจอคีย์บอร์ดเปิดติดมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ คีย์บอร์ดทีมงานไปซื้อมาเป็นรุ่นภาษาอังกฤษเขาก็เลเซอร์ให้นะครับ มีอะแดปเตอร์แถมมาให้ เดี๋ยวผมให้ดูอะแดปเตอร์ก่อนอะแดปเตอร์ก็จะมีอะแดปเตอร์แล้วก็สาย Type C นะครับอะแดปเตอร์ก็น่าจะเป็นของแท้นะครับ เป็นของ Apple ตัว เก้าสิบหก วัตต์เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็มีสาย Type C มาให้ อันนี้แถมมาให้นะครับ คือราคาตอนแรกร้านเขาลงไว้ประมาณประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วแต่แต่ว่าเขายังไม่รวมราคาอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ก็ประมาณพันหนึ่งตัวนี้ทีมงานก็เลยได้มา หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ หลายคนสงสัยว่าทำไม Macbook ตัวเนี้ยไม่ไม่เปลี่ยนจอไปเลยนะครับ มันน่าจะคุ้มกว่าที่จะมานั่งถอดจอขายแค่ หมื่นสี่พัน นะครับ ทีมงานลองไปถามมานะครับ สรุปคร่าวๆง่ายก็คือ ตัวเนี้ยถ้าจอพังเพื่อนๆต้องใช้เงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทในการเปลี่ยนจอ แต่ราคาขายเครื่องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับ สูงสุดก็แค่ สองหมื่นห้าพัน ไอ เจ็ด แรม สิบหก นะ เดี๋ยวทีมงานให้ทีลงฟุตไปให้นะครับ ทีมงานไปถ่าย insert แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วนะครับ ว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะมีตัว Macbook มือสองนะครับ ที่เป็นรุ่นสเปคเท่าๆตัวนี้นะครับ ขายอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น แต่ว่าค่าซ่อมจอ สองหมื่นห้าพัน นะครับทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซ่อมบางทีเขาก็ไม่คุ้มที่จะเสียตังค่าซ่อมจอนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ก็ฝากร้านขายไว้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อน Unlimit Mac เขาจะเอาไว้เป็นเครื่องต่อจอ demo ไว้โชว์ลูกค้า แต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นตัว Mac mini แล้วนะครับทำให้มันสามารถติดผนังได้ติดโต๊ะได้ประหยัดพื้นที่กว่านะครับ ก็เลยเทขายตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ตัวนะครับ มีทั้งรุ่นที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เอส เอส ดี และ ห้าร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่ง เท ก็มีประมาณ สี่สิบ ตัวนะครับ ซึ่งตอนที่ทีมงานไปซื้อก็น่าจะหมดแล้วไม่ก็เกือบหมดแล้วนะครับ ก็ผมว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากใช้งาน Macbook ที่ไม่ได้มีงบประมาณสูงมาก เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้ Mac mini นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็น Mac ที่ราคาถูกเกือบที่สุดแล้วมั้ง Mac mini แรม สิบหก เพื่อนๆต้องใช้เงินอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณ แต่ว่าตอนนี้ได้ หมื่นสี่พัน ได้แรม สิบหก ด้วย ได้ Core ไอ เจ็ด การ์ดจอแยกนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มค่าสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้อยากใช้งาน Mac หรือว่าบางทีต้องการใช้ Macbook นะครับทำงาน แต่ข้อเสียของมันแน่นอนครับ ราคาถูกก็ต้องแลกมากับการที่ต้องหาจอภาพต่อแยก หลายคนจะสงสัยว่ามันต่อยังไงนะครับ ทีมงานสาธิตให้ดูเลย อันนี้ทีมงานใช้กับ แอล สิบห้า นะครับ Lenovo ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C ต่อให้ดูเลยเห็นๆเลยครับ ติดไหม ติดนะครับ มี Touch Bar ขึ้นแล้วอ่ะนี่ครับ มี Touch Bar ขึ้นแล้ว เออผมชอบตรงมี Touch Bar นะมันดูแบบไฮโซโกเก๋ดี เนี่ย ติดเรียบร้อยแล้วครับ ก็หน้าจอเห็นเห็นหน้าจอไหมครับ ก็คือข้อดีของ Mac ผมว่ามันสะดวกมากๆตรงที่มันต่อจอนะครับ ก็เนี่ยจอตัว แอล สิบห้า เนี่ยใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ก็ต่อปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ จะเห็นขึ้นมาเลย สมมุติอันนี้ผมมี password ไว้ ต่อปุ๊บติดปั๊บนะครับ แต่ว่าผมสอบถามร้านมาเพิ่มเติมนะครับ ปกติถ้าจอที่เรียกได้ว่าเฮิร์ตซ์สูงๆนะครับ จอ gaming หรือว่าจอที่สเปคสูงๆนะครับ เขาแนะนำว่าให้ใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type ก็คือสายเนี่ยเป็นแบบพอร์ต ยู เอส บี Type C to Display Port นะครับ ถ้าเป็น ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C หรือว่า ยู เอส บี Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย บางทีมันจะเกิดการภาพสั่นนะครับ เพราะว่าตัวจอมันไม่รองรับกับตัวพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้จอที่อย่างตัวนี้ Full เอช ดี นะครับ เป็น ไอ พี เอส หนึ่งร้อย เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ธรรมดาก็ใช้แค่ ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C หรือว่า ยู เอส บี Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ ก็สามารถต่อได้เลยนะครับ ข้อดีของมันนะครับ อย่างที่บอกว่าเราสามารถ <laughs> ยกมาอย่างนี้ได้ ผมขอ ดูสเปคหน่อยสิ มาดูในส่วนของสเปคนะครับ ตัวนี้ มาพร้อม ซี พี ยู ที่เป็น Core i เซเว่น สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรม สิบหก กิก บัส สองหนึ่งสามสาม เป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ การ์ดจอเป็น Radeon Pro สี่ห้าห้า สอง กิก นะครับ ก็เอาง่ายว่าเป็น Core i เซเว่น แรม สิบหก แล้วก็ตัว เอส เอส ดี จะเป็นตัว ห้าร้อยสิบสอง การ์ดจอเป็น Radeon Pro ห้าห้าศูนย์ นะครับ สเปคตัวนี้ปัจจุบันถ้าถามว่าทำงานได้ไหม ทำงานอะไรได้บ้าง ผมต้องตอบว่าทำงานได้เกือบทุกอย่าง แค่ข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือร้อนครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันบางมากๆ แล้วก็ ซี พี ยู ที่เป็น Core i เซเว่น แน่นอนชื่อ Core i เซเว่น ก็บอกแล้วว่าเรื่องของความร้อนมันสูง ทีมงานลองเล่นลอง test เบื้องต้นก็สามารถใช้งานได้ปกติ แค่ มันไม่มีจอแค่นั้นเองครับ สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับ MacBook Pro ถอดจอได้ตัวนี้นะอย่าเรียกว่าถอดจอเลยเรียกว่าจอมันพังนะครับ แล้วก็ซ่อมไม่คุ้ม โดยรวมนะครับทีมงานลองเล่นอยู่สักพักหนึ่งต้องบอกว่ามันคือ MacBook Pro สิบห้า รุ่น Generation ปี สองพันสิบหก ตัวเครื่องสเปคต่างๆ คีย์บอร์ด ทัชแพดต่างๆ ทุกอย่างปกติแค่มันไม่มีจอเท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าเรามีจอ Monitor อยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าอย่างตัวนี้ถ้าใครที่อยากพกพาด้วยนะครับ ก็จะเป็นจอพวกจอ Mobility จอพกพาได้ก็จะเป็นพวก แอล สิบห้า หรือว่าจออื่นๆ รุ่นอื่นที่ต่อผ่าน ยู เอส บี Type C เส้นเดียว ตัวนี้ก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ ร้านกาแฟเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยสามารถทำงานได้ ถ้ามีจอพกพาหรือว่าใครอยากไปต่อจอที่บ้าน ก็ใช้จอที่เป็น ยู เอส บี Type C หรือว่าซื้อสาย ยู เอส บี Type C to เอช ดี เอ็ม ไอ หรือที่ดีที่สุดก็คือสาย Type C to DisplayPort ก็จะสามารถตอบโจทย์ได้ ซึ่งในบ้านเราตอนนี้มีแค่ Unlim- เท่าที่ผมเช็คนะครับ มีแค่ Unlimit Mac ที่ขายราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการใช้งาน Macbook ที่อาจจะไม่ได้มีงบประมาณสูงมาก Mac mini ราคาแพงไป Macbook เองก็ไม่สะดวกนะครับ ไม่มีงบประมาณถึงก็ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ แต่ว่าบ้านเราอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ อาจจะสั่งเถาเป่ามาสั่งจากจีนมาก็อาจจะมีค่าขนส่งค่าภาษี ซึ่งสูงไปด้วยนะครับ แน่นอนครับว่ามันมีความเสี่ยงด้วย เพราะว่าตอนนี้มันมีประกันศูนย์นะ ประกันร้าน เก้าสิบ วัน ถ้ามีปัญหาก็ส่งร้านเคลมนะครับ อันนี้ทีมงานซื้อมานี่ก็ให้ดูนะครับ คร่าวๆแวบแวบแวบหาเซ็นเซอร์เบอร์ก่อน นี่ครับ อันนี้นะหมื่นสี่ซื้อมาจริงนะ ไม่ได้ขอสปอนเซอร์เข้ามานะครับ พอดีก็หมื่นสี่เก้าเก้าศูนย์ใครที่อยากเรียนรู้ Mac ก็ซื้อมาใช้ได้นะครับ มีจอพกพาอย่างนี้แล้วก็ทำให้สามารถไปทำงานข้างนอกได้นะครับผม สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กที่จอพังนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้ามีโน้ตบุ๊กที่จอพังซ่อมไม่ไหวนะครับ หรือว่าอยากเอามาใช้งานหลักการเดียวกันครับ เราสามารถต่อพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C ต่อกับจอนอกเพื่อใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือน Mac เลยทุกอย่าง แต่อาจจะต้องมีการเซตเรื่องของจอภาพให้มันสลับจอนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างของ Mac เนี่ยมันก็ฉลาดพอสมควรก็คือต่อปุ๊บติดปั๊บเลย หรือว่าใครมีเทคนิคนะครับที่ใช้งานร่วมกับโน้ตบุ๊กที่ไม่มีจอนะครับ อาจจะแนะนำกันได้เผื่อเพื่อนๆใครสนใจก็จะได้ไปซื้อไปหามาลองกัน หรือว่าใครที่มีแหล่งขายอยู่นะครับ ก็แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ